ขายอาหารเสริมทำคอนเทนต์อะไรดี คิดไม่ออก คลิปนี้มีคำตอบค่ะ มีคำถามเข้ามานะคะว่าตอนนี้ขายอาหารเสริมอยู่คิดคอนเทนต์ไม่ออกค่ะ ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรในการนำเสนอลูกค้าดีนะคะจรินก็เลยมีเทคนิคง่ายๆในการคิดมาฝากแทนที่คุณจะคิดว่าจะต้องนำเสนออะไรบ้างเนี่ยเราคิดกลับกันนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าของคุณคือใครนะคะแล้วคุณจะแก้ปัญหาอะไรให้เขาบ้าง คุณลองมองกลับค่ะว่าวันนี้เราอยากได้ลูกค้าแบบไหน คุณต้องมองค่ะว่าวันนี้ถ้าคุณขายสินค้าที่อยู่ในกลุ่มอาหารเสริม ถ้าสมมุติว่าขายเกี่ยวกับกลุ่มคอลลาเจนเรื่องผิวเนี่ยเรื่องจากผิวแล้วเนี่ยจริงๆช่วยเรื่องอะไรอีกนะผิวผมเล็บได้หมดเลยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเจาะกลุ่มวัยรุ่นอ่ะยี่สิบกว่าลงมาคอนเทนต์เราจะต้องเป็นแบบไหนเอ่ยคอนเทนต์เราจะต้องเป็นแบบขาวใสถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำตลาดในกลุ่ม ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยเป็นวัยทำงานแล้วสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือโอเคยังเป็นอาจจะเป็นขาวใสเพิ่มความมั่นใจอยู่นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทำงานแล้วเครียดหรือว่าทานแล้วนอนหลับดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูนะคะว่าลูกค้าในกลุ่มต่างๆเนี่ยสินค้าตัวเดียวกันแต่ความต้องการแตกต่างกันถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะทำตลาดคอลลาเจนนะคะแล้วจะยิงกลุ่มที่มีกำลังซื้อนิดนึงถ้าเป็นจอยลินจะคิดถึงอายุประมาณสักสามสิบห้าขึ้นนะคะสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าบางคนยังอยากที่จะดูอ่อนกว่าวัยอ่าสามสิบห้าผู้หญิงก่อนสี่สิบค่ะเขาจะเริ่มไม่อยากเข้าหลักสี่กันแล้วถูกไหมคะดังนั้นสิ่งที่เขากังวลนั่นก็คือเขาอยากให้ผิวเริ่มจะมีปัญหาอะไรคะถ้าเกิดว่าเราจะขายกลุ่มนี้หนึ่งก็คือเรื่องผิวเริ่มแห้งกร้านค่ะถ้าเราทำอาหารเสริมเกี่ยวกับผิวทั้งหมดนะคะเราสามารถที่จะยิงไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความแห้งกร้านผิวพรรณได้ว่าเราสามารถที่จะฟื้นฟูตรงจุดนี้ได้นะคะก็จะทำให้ตรงที่คันของลูกค้าตรงที่ที่ลูกค้ากำลังมีปัญหาอยู่ในวัยนั้นนะคะเพราะว่าเรื่องกายภาพกับเรื่องอายุยังไงปัญหาเนี่ยมันมีมาอยู่แล้วเพียงแค่ว่าถ้าเราจับกลุ่มผู้หญิงที่รักสวยรักงามนะคะเราก็ต้องรู้ว่าเขา concern หรือเขากังวลเรื่องอะไรเนาะอย่างที่จรินยกไปก็คืออย่างเรื่องผิวแห้งกร้านสารอาหารของคุณทานแล้วรู้สึกว่านอนหลับสบายหลับลึกหลับสนิทตัวนี้เราก็เอามาชูได้นะคะวัยสามสิบห้าถึงสี่สิบขึ้นไปเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มผู้บริหารระดับกลางใช่ไหมคะก็คือกลุ่มเป็นหัวหน้างานแล้วงานก็จะเยอะงานก็จะเครียดเป็นปกติดังนั้นถ้าเราอยากที่จะให้ไปเสริมสร้างอะไรกับเขาเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเขาเจอปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะคะะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำตลาดที่สูงขึ้นล่ะในกลุ่มของอาหารผิวทั้งหลายแหละเราอาจจะทำในเรื่องของการเรื่องปรับสมดุลฮอร์โมนถ้าในสารส่วนประกอบของคุณมีนะคะก็สามารถที่จะช่วยทำคอนเทนต์ในลักษณะนี้ได้คือเพิ่มความมั่นใจค่ะหรือว่าพอเรารู้แล้วค่ะว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใครเราจะสื่อสารและเราจะรู้ว่าเรื่องราวที่เราจะส่งต่อหาเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะดังนั้นการทำคอนเทนต์นะคะคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณ อยากจะขายใคร แล้วคุณก็เจาะลึกลงไปค่ะว่าคนคนนั้นอายุเท่าไหร่ ด้วยอายุเท่านี้เขาจะเจออะไรมาบ้าง หรือเขาใช้ชีวิตอยู่ในบริษัท อยู่ในโรงงาน หรืออยู่ในออฟฟิศ เขาต้องเจอแดดเยอะไหม หรือเขาต้องเจอคอมพิวเตอร์เยอะไหม หรือเขาต้องเจออากาศโดนแอร์ทุกวันไหมแบบนี้นะคะ การเดินทางทำให้ต้องโดนมลพิษไหมอ่ะพอเราเริ่มเห็นภาพแล้ว เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเราจะพูดถึงเขาเนี่ยปัญหาของเขามันมีอย่างนี้นะ เราจะต้องระวังอะไรบ้าง แล้วเขากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะช่วยอะไรกับเขาบ้าง พอเราจี้ได้ตรงจุดที่เขาเป็นนะคะ ก็จะทำให้การทำการตลาดของคุณง่ายขึ้นค่ะ